ตะกี้นี้มีคนมาลงกับเราไหมมีใครทันเห็นไหมครับ
ไม่ได้ดูนะพี่
ไม่ได้ดูเลยใช่ไหม แหมเห็นกระสุน RPG แล้วคิดถึงพี่ตะขึ้นมาเลยนะฮะ
โอ้ นี่
นี่ ตะ RPG นะฮะ
พี่แล้วผมเก็บไปตั้งสองสามลูกแล้วเนี่ย
เขาเก็บไว้ให้พี่ตะตลอดเลยเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้ครับ นี่ดีกว่านี่ เล็งช้าไหมโอ้ใช้ได้ ช้าใช้ได้เลยนะฮะปืนนี้
Copy that.
เดี๋ยวผมเข้าไป ยึด recon เองก่อนก็ได้นะครับ ผมอยู่ใกล้ recon นะครับ ผมยึด recon ก่อนยึด recon ก่อน แฟบ ไอ้สองหนวดนี่คือใครวะเนี่ย เฮ้ยกัปตันแจ็คมีคนเว้ยตรงนี้
โอเคครับ
กำลังไปพี่
โอเค
Recon intel secured. Solid work.
Got some tacticals here.
มีคนนะมีคนนะฝั่ง train station มีคนนะครับ ยังไม่เห็นมันนะ
วงแถว มิสซิลิมิสซิทาลี
Military ครับ military
มิลิทารีเบส
military base
Military base Military base
military base ภาษาอังกฤษวันละคำนะฮะ
เบสนี่มี
military base สวัสดีครับผม พี่เอิร์ธขอบคุณสำหรับแชร์มากๆนะครับผม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับกับแก๊ง แก๊งอะไรนะ
Got some cash here.
แก๊งลูกหมู พี่ตาสวัสดีครับพี่เอิร์ธฝากสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่เอิร์ธ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทีมงานของพี่เอิร์ธจะมาเจอเรานะครับ
เอ้ย จะบอกว่า
ใครซื้อมาครับผม
เอ้ย
<laughs>
เราต้องรีบไปแล้วล่ะ วงมานะครับ
โหวง
ผมเอา
เอานี่
โอเคครับ
พี่บ้านมันนี่
911 วันวันไม่ทำอะไรครับ
อะไรนะพี่จ๊ะ
911 มัน911มันคือนี่ไม่ใช่เหรอพี่เบอร์สถานีดับเพลิงไม่ใช่เหรอครับ
ตกไหมครับ
ฝนตกฝนตกครับ
ตอนนี้นะ
ใช่
บ้านพี่ก็ตก
อ๋อจริงเหรอครับ
ผมเพิ่งตกไปเมื่อกี้
ผมเพิ่งหยุดไปเนี่ย
ใครครับ ใครครับกัปตันแจ็ค
เปล่าครับเปล่าครับ
<laughs> รู้แล้วเนี่ยรู้มากกันเนี่ยเราอะ <laughs> รู้นะว่าจะเล่นอะไรเนี่ย
ผมมี trophy พี่
มีใครมี UAV ยัง ตังพอปะ
ซื้อแล้ว UAV
โอเคครับ
อ้าว
เอา
อ้าว
อะไรมี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปก่อนไปก่อน
ขยับรถพอดี
ไปก่อนไปก่อน
ถอดดูก่อน
เออนั่นแหละไว้ตรงนั้นแหละ
ไปเลยไปเลย
<laughs> อยู่ตรงหน้าปอนพอดีเลยนะครับอันนี้นะ
พี่มีคน โดดหน้าต่างครับมีคนโดดหน้าต่างพี่
ดูว่าดูว่า
นู่นนู่นมีคนโดดหน้าต่างนู่น
โอ้โหคนเพียบเลยว่ะ
อย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยว
อย่างเยอะเลยอะตรงเนี้ย อ้าวกัปตันแจ็คอยู่หายไปไหนอะ
ข้างบนพี่
ไหนวะ
ที่นั่งดีๆไม่มี
เอ้าโอ้โหขึ้นมาอยู่ข้างบน
I'll ride with.
เป็นผู้หญิงที่ลิงมากเลยนะครับขึ้นไปนอนข้างบนรถนะฮะ
คุณเต้
นายวันๆก็วันๆไม่ทำหาอะไรไง อ๋อ นายวันวัน
เป็นวิ
<laughs> ก็เล่นแต่เกมนะฮะ ทำงานเสร็จเล่นเกมทำงานเสร็จเล่นเกมนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับ อ่ะไป นี่ขับไปถึงกรุงเทพแล้วมั้ง
<laughs>
<laughs> เหมือนจะมีอะไรแวบๆอยู่ข้างหน้าเลยว่ะเดี๋ยวเก็บ bounty ก่อนนะเก็บ bounty ก่อน
ยังไม่มีคนมาฟาร์ม
ยังไม่มีคนฟาร์มใช่ไหมแถวนี้นะ โอเคครับไปเลยดีกว่า bounty ก่อนเลยดีกว่าปะ ไม่ต้องเสียเวลา
หิวแล้ว
อยู่แล้วไม่ได้ยิงใครเลยนะครับเนี่ย ไป
<laughs>
เฮ้ยโอ้โหไปโคตรเร็วอะ
เอา
I'll drive.
ไป ไป นั่งคันหลังครับนั่งคันหลังไป มันอยู่ข้างหน้าไปนู่นเลยกัดไปนู่นเลย โน่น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 
เรามาฆ่าแล้ว
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ในบ้านนี่นะพี่
ดาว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  เรียบร้อยเก็บไปหมดแล้วครับเก็บไปหมดแล้วครับ มีกล่องกระสุนด้วย
เฮ้ย มันยังอยู่
มีอีกฝั่งหนึ่งมีนะครับอีกฝั่งหนึ่งมีนะ
อีกต้นหนึ่ง
ทีนี้มีคนยิงเรามาอยู่นะ
ในบ้านนี้พี่ชั้นสอง
มีใช่ไหมครับ
มีครับมี
<laughs> ดาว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  โอเคครับสวยงามครับผม
ใครเคาะมา
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งข้างบนบ้านบน บ้านบนบ้านบนน่าจะเคาะมา
ต้องดูสิ
Location marked. Move up.
บ้านบนอยากมีปัญหา
มาซ้ายซ้ายเราก็มีวิบวับวิบวับวิบวับเลยฝั่งนู้นอ่ะกับดันแจ็คซ้ายมือเราซ้ายมือเรา วิบวับเลยนะครับวิบวับเลยนะ
จะตาย
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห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 ฝั่งนู้นเยอะฝั่งนู้นเยอะ
ดาวพี่
วิบวับวิบวับเลยนะ
ดาวสอง ครับ
เอาเหรอ
แต่ที่ผมยิงดาวสอง
โอเคครับ
Hostiles in the area.
ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นนะ โอ้โหมันยิงมาใหญ่เลยเว้ยยิงมาใหญ่เลยเว้ย ตะกี้นี้ใครมากดไลค์ขอบคุณนะครับมากดไลค์นะครับขอบคุณมากนะครับ
เอาเหรอ
มีใครมี UAV ไหมมีอีกไหม
ไม่มีพี่ต้องขึ้นไปซื้ออ่ะพี่
ยังไม่มีใช่ไหม ขึ้นไปซื้อเราเสียเปรียบมันครับตอนเนี้ยถ้าเราขึ้นไปอ่ะ
มีเหรอข้างบน
มีเชื่อดิ แต่อ้อมๆไปอ่ะได้อ้อมๆไปอ่ะได้ ข้างบนน่าจะมีนะครับ
ครับ
มีใคร
มา
มีเกาะอยู่ไหมเกาะพอไหมครับ
ผมมีอยู่8 อันนี้
โอเคครับโอ้โหเหลือเฟือนะครับ
ผมมีสอง
เดี๋ยวขอเสิร์ชไม่มีพี่
เอาไปสร้างบ้านได้เลยนะครับ
ไม่เจอ
โอเคฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย ดูฝั่งนี้ก่อน
Heading over here.
โอเค ตรงนั้นมีเหรอ
Right, I'm on it.
เก็บโหลดดรอปอยู่
ดาว
เฮ้ย
Hostile down.
ตรงนี้ตรงนี้
Contact.
ก่อแตกครับ
ตาย
สวยงามครับ
ดาวพี่
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
ไม่ซ้ำ
Contact.
โดนเกาะ
เจ้า
เอ้ย ตายนะครับตรงนี้มีมาอีกตัวนะครับมีมาอีกตัวนะครับ
ไหนตัวนึงไหน
ไอ้นี่มันแก๊ง sniper นี่วะเนี่ย
<laughs>
ระวังหลังนะพี่
อย่าให้ได้จับ
หลังไม่กลัวครับกลัวข้างหน้ามากกว่าเนี่ย
เดี๋ยว จะเปิด UAV อีกรอบมั้ย
ได้ครับได้ครับ มาแล้วนะมาแล้วนะ
Hostile sighted.
ไปไหน แน่
มีไหมมีไหม
ไปไหน
ก็แตกก็แตก
ก่อแตก
เฮ้ยโอ้โหมันนอนแล้วมันนอนแล้ว
แน่
มี
ปั๊มไปปั๊มไป
Hostiles in the area.
ปั๊มมา
ปั๊มขึ้นมาก็ยิงอีกนะครับ
ปั๊มมา
ตรงนี้มีมาอีกนะตรง นี้มีมาอีกนะไปนู่นแล้วนะ
Hostiles in the area. Contact.
แน่ซิกแซก
โอ้วิ่งโคตรดีเลยวิ่งดีมากยิงไม่โดนยิงไม่โดนนะครับ
ก่อแตก
ตะกี้นี่เหมือนมีวิ่งมาอีกใช่ไหม ที่ผม mark ไว้หายไปไหนแล้ววะ
ซื้อเยปีนะพี่นัตตี้
มาช่วยเพื่อนพี่ตรงนี้
เดี๋ยวพี่ ซื้อแล้วเรามาเก็บนะเรามาเก็บนะ
Mark on your grid.
ได้ได้ได้
ตรงนี้มีคนครับร้านค้า
Got a vendor if you need gear.
อ้าว
เดี๋ยวพี่เปิดเอาเปิดให้อ่ะ
ร้านค้ามีคนนะพี่
ร้านค้าไหนวะข้างบนเหรอ
ข้างบนพี่ใช่ ช่วยเพื่อน
โอเค
อยากได้กระสุนสไนอ่ะ
ขึ้นไปไหมขึ้นไปไหม
ที่เหลือไม่เยอะแล้ว
ซื้อกล่องกระสุนใช่ไหมเอานี่เอานี่เอานี่ พี่ขาดอยู่เหมือนกัน
ไหนอยู่ไหนมา
มีฮอนะครับมีฮอนะ ใครยิงวะ อ๋อ
สะเทือนทั้งจักรวาล
ใครก็ได้มาอยู่ใกล้ๆผมหน่อยครับ มีไหมมีไหม มีตรงนี้ มีตรงข้างล่างนะข้างล่างนะ ตรงที่ตรงเขื่อน ตรงเขื่อนเลยตรงเขื่อนเลย ก่อแตกครับก่อแตก อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ระวังตัวอื่นด้วยนะ
หมอจะยิงไม่ได้ดูหลังเลย
วงเรายังอยู่ในวงอยู่นะ โอเค เช็คก่อนเช็คก่อนเหลืออีก18ทีมกับอีก54ผู้เล่นนะครับ
ใครเคาะผมเนาะ
คอมจากตรงไหนครับ
ผมกำลังมองอยู่
ข้างๆเหรอ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ๋อ
ตรงบ้านใช่ไหม
โอ้โหผมเห็นละอยู่ข้างบน
ข้างบนตึกครับ
บ้านหลังที่ผมมาร์กเลยหลัง
โอเคครับ กัปตันแจ็คโดนเต็มหัวเลยนั่นน่ะ
ผมไม่เจอ อืม
ใครโดน
ปัญหาเยอะ ปัญหาเยอะ
โดนไหมโดนไหมได้ไหมครับได้ไหมครับ
ไม่พี่แค่เกาะมันแตกเฉย
โอเค
หลังคาพี่หลังคานู่น
พี่มองไม่ค่อยเห็นมันว่ะ
ดาวพี่
โอเค
โอ้สงสัยโอ้โอ้โอ้จากไหนเนี่ย
อืม
เราต้องอยู่แยกๆกันว่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไอ้วง วงพี่ แล้วมันเป็นภูเขาด้วยต้องรีบขึ้นนะ
อยู่ตรงไหนวะ
นัตตี้ตอกเงินให้ผมซื้ออยู่
ซื้ออะไร
Moving.
นี่มานี่
Extra cash over here.
พี่ไปฝั่งนู้นก่อน วงเข้า military แน่เลย
พี่เดลิมี่ของ400เลย
มาเอาไปเลยไปเลย เอาแล้วข้างหลัง
อยู่ตรงนี้
กำลังขึ้นมา ข้างหลังกำลังไล่เรามา
ก็หมดแล้วพี่
เอานี่เอานี่เอานี่
ไหนพี่
ข้างล่างไล่มาแล้ว
มันส่องอยู่มันส่องอยู่
น้องผมยังไม่ได้เลยพี่
อ้าวอยู่ในบ้านพี่ทิ้งไว้ให้ในบ้านอ่ะ
พี่เก็บไปแล้วป่ะ
เปล่าไม่ได้เก็บ
ไม่มีพี่
ไม่มีได้ไง
ไหน
พี่ทิ้งไว้ให้ข้างบนน่ะ เกาะอ่ะ
ไม่มีพี่
เราใส่ไปแล้วเปล่าดอกไว้ให้จริง
มันทะลุไปตรงเนี้ย
เอามานี่มานี่มานี่
ๆตรงไหนวะ
Moving. Wait, belay that.
ไม่เป็นไรแบ่งๆ
เฮ้ยมีรถขึ้นมามีรถขึ้นมา
สองรถสอง
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งซ้ายมีฝั่งซ้ายมีเดี๋ยวขอวิ่งขึ้นไปก่อน ขึ้นมากันไหม วงมานะ
อยู่นั่นแหละ
อยู่ตรงไหนฮะ
มาอีกตัวมาอีกตัวตัวเดิม เฮ้ยไม่กล้าเอา เฮ้ย
สุทินวินเดียวมานะครับ เราต้องขึ้นเราต้องขึ้น เหลือ12ทีมกับอีก39คนนะครับ เราต้องขึ้นก่อนเราต้องขึ้นก่อน เราเหลือตังค์กันอยู่แค่900เอง1,300เองนะไม่พอนะ เราต้องรอมันอะเราต้องรอมันอะไอตัวเนี้ย
เลยพี่
นี่อยู่ตรงเนี้ย
ข้างล่างอะเยอะเลย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
อุ้ยหัวปรี
เดี๋ยว reload ก่อน reload ก่อน
มาแล้วพี่สี่ตัว
ข้างหน้าผมเลยนี่ โอ้สามตัว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะดูไปก่อนนะ
ตายพี่
ตายหมดปะ ยังไม่หมดยังไม่หมด
ใช่ไหม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้
เอา การดวงมาวงมาวงมาเข้าวงก่อนครับเข้าวงก่อน เฮ้ย
เฮ้ยกระสุนเก็บไว้ก่อนกล่องกระสุน
มันเป็นกระสุนอะไรไม่รู้นะ
mystery box นี่
เดี๋ยวไปซื้อกัดกลับมาก่อนซื้อกัดกลับมาก่อน
ผมคุกพี่ผมเข้าคุก
อ๋อเข้าคุกเหรอ
โอเค
โอเค ดูหลังก่อนดูหลังก่อน
ตั้งรับ เฮ้ยเดี๋ยวผมซื้อเกาะก่อนดีกว่าเว้ย
หมดแล้วนะ โอเค โอเคกัดสวย โหยไม่อยากลุ้นเลยข้างหน้าเนี่ย โคตรโหดอะ military เนี่ยไม่อยากจะไปเลย
ได้เงินซื้อเกาะ
รวมตังค์กันซื้อ UAV ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ก่อน
ถึงไหม
ถึงถึง ถึงดิต้องถึงดิ
ไปมีเกาะบ้างอะ
ผมไม่มีเกาะเลย
มานี่ เล่มานี่มา
ขออันหนึ่งครับขออันหนึ่ง
แบ่งกันแบ่งกันคนละอันคนละอัน
การ์ดเอา snipe พี่ไปใช้ไหม
ใช้เลยพี่ใช้เลยครับใช้เลยครับ
มีใช่ไหม
ไม่มีพี่พี่เอาเลย
ทำไมอะ
โอ้ย
เราแม่นกว่าพี่อะ
มีกระสุนไหมมีกระสุนกันใช่ไหมเอ้า
เอ้ยบ้านข้างบ้านข้างมี
ขาหักพี่
<laughs> มีกระสุนไหมเดี๋ยวพี่แบ่งกระสุนให้
บ้านข้างหน้าเรามีนะบ้านข้างหน้าเรามีนะ
ไม่มีเลยครับ
Time's up. Get to the safe zone.
ให้ผมเปิด UAV ไหม
เปิดก็ได้นะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงข้างหน้าเนี้ยมี
Hostiles in the area.
เอาขึ้นไม่ได้ไปไม่ได้อีกโอ้เป็นอะไรของตรูวะเนี่ยวันนี้
ผมเสียวไอ้พวกข้างหลังมาเลย
ข้างหลังมันไม่น่ามานะครับ
เราเคลียร์กันหมดแล้วเนี่ย
ข้างหน้าเนี่ยแหละไอ้ข้างหน้าเราเนี่ยแหละตอนเนี้ย
อ๋อนั่นนะผมเห็นหัวมันละ ปิดประตูก่อนเดี๋ยว
ผมวิ่งวิ่งวิ่งอ้อมมาฝั่งนี้ก่อน
ฮัลโหล
ฮัลโหล
Hi
Contact.
ตายแล้ว
เกาะแตกตัวหนึ่ง
ตอนแจ็คเล่นอยู่วะเนี่ย
เล่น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  เหลืออีก8ทีม
8ทีมนะครับ
8ทีมสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องแบ่งห้องกันนะครับ
พี่ตาเป็นไงบ้างครับ แบ่งห้องอยู่แล้วครับ
มีกล่องไหมพี่
คนไม่พอ
3 3เฮ้ยคนนะพอครับเยอะ
คนเกิน
คนเกินนะครับ
โอ้ยโอ้
ตายครับ
แต่จะบอกว่าพี่
มีกล่องไหมพี่
ได้พี่ไม่มีเกาะเหลือเลยครับมีที่ซื้อของบ้าล่ะเดี๋ยวพี่ไปซื้อมาให้
นั่นเอาของแมนนึงอะ
ข้างหน้า เฮ้ย
เอาไปใช้ก่อน
พี่ซื้อก่อน
พี่ป๊อปปี้
เช็คก่อนครับผม
ซื้อมาสองชุดซื้อมาสองชุด
โอ้ย วันนี้มันคิงอยู่ อ้าว
Grid marked. Let's move out.
อ้าวคุกติด
ใครพอบ้างใครพอบ้าง โอเคกับตันแจ็คพอเอาอีกไหมอีกอันหนึ่งไหม
ได้พี่ขอบคุณครับ
ขอตังค์อีกนิดนึงได้ไหมขอไปซื้อเกาะหน่อย โอ้ไม่พอ
โอ้ยวงไกล
พี่ผมต้องเอารถ
อ่ะ
มากแล้วที่โล่งเลยพี่
โอเคโอเค ไปเลยครับ
ใครมีเกาะสักอันไหม
มีครับมีครับ
สำรองไว้สักอัน ขอสำรองไว้สักอันพอแล้วพี่
Body armor here.
เก็บเลยเก็บเลย
เรามาขวาไหม
เก็บเลยครับเก็บเลยครับ
อ้อมขวาไหม
อ้อมขวาก็ได้นะ
จ้าอี
ต้องรอดูก่อนนะต้องรอดูก่อนแป๊บนึง พัดกลับเข้ามาก่อน ตรงนั้นมันโล่งไปถ้าเราออกไปมันโล่งไป นี่
Contact.
Gas is moving.
Contact.
ก่อแตก ก่อแตก
ก่อแตก
ไม่ดาว
X-ray spotted.
มันหมอบ
ดาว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 ตัวหนึ่ง พอวอลเกอร์
ไอ้ตัวนั้นนี่
ไปต้องไปครับวง ไปรอข้างในก่อน ผมวิ่งเข้ามาก่อนนะผมวิ่งเข้ามาก่อนนะ เหลืออีก5ทีมอีก14คนนะครับ
ไป
ผมต้องเอารถเอาพี่ผมไม่มีปืน
มาฝั่งนี้กัด เฮ้ยมีคนโดดร่มลงมามีคนโดดร่มลงมา
อันแน่
มันชุบเพื่อน
ต่อแตกคนหนึ่ง ตรงนี้มีนะตรงนั้นมี นะ
Hostiles in the area.
ไอ้ตรงไอ้เนี่ยเคลียร์ยัง
ยังครับยังครับ
อันนั้นน่ะวิ่งมาเลยวิ่งมาแล้ว
หลังหลังหลัง
ไหน
ดาวหนึ่งข้างหลังดาวหนึ่ง
Got that one.
โอเค
หมดพี่
ฝั่งขวาเรา
อ๋อผมไม่มีเกาะ
โอเคเหลืออีก 4ทีม
มาเข้าบ้านนี้ก่อน
โอ้
All good.
แป๊บนึงนะกัดพี่ไปไม่ได้
ตายพี่
คานมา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  คานมา คานมาเร็ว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 
Let me see it. Let me see it.
โอเค เข้ามาเข้ามาเข้ามา มันปล่อยคัตเตอร์ปล่อยคัตเตอร์
เกาะไม่เหลือกันแล้ว
เข้ามาเข้ามาโอเคเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน เหลืออีก11คนนะครับตอนนี้ เกาะนี่
โอ้โหข้างหน้าผมเลย ก่อแตกหนึ่ง มันวิ่งออกไปหลังกำแพงแล้วพี่
หลังกำแพงใช่ไหม
ใช่สองตัว
เราต้องออกฝั่งนู้นออกฝั่งนู้นออกฝั่งนู้น เหลืออีก10 คน
สามสี่
เหลืออีก3 ตีนะครับสวัสดีครับผมคุณเวฟนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะบอกว่าเครียดนะครับ
ถึงโอ้วงมาอีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่ข้างบนมีเหรอข้างบนมีเหรอ
มันขึ้นมาข้างบนเลย
ข้างบนมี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 
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วไปแล้วครับ
ไม่ แตกเฉย
Target locked. Go for strike.
เดี๋ยวผมปล่อยคัตเตอร์ขึ้นไปผมปล่อยคัตเตอร์ขึ้นไป โอเคได้หนึ่งได้หนึ่ง
หน้าผมเลย หน้าผมเลยเนี่ย
วนกับเราพี่วนกับเรา
วงอยู่กับเรา
ข้างหน้าผมตัวหนึ่ง
โอเค แต่ตัวหลังบ้านนี้ยังอยู่วะเนี่ย
Hostiles in the area.
บ้านนี้ยังอยู่วะเนี่ย
Forget that.
ไม่แน่ใจพี่แต่ผมเห็นไอ้ตัวหนึ่งอะกัปตันไพอะอยู่ตรงเนี้ย
Disregard.
โอเคครับ
Got movement. Enemies here. Forget about that.
กัดมี heartbeat ปะกัดมี heartbeat ปะ
พี่ไม่เจอไม่เจอครับไม่เจอ
ไม่เจอใช่ไหม
ใส่โค้ด
หมดพี่
อ้าว
โอเค
4-2
ข้างบนข้างบนข้างบน
Hostiles in the area.
ข้างบนนั้นข้างบนนั้น
Cancel my last.
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ดาวพี่
เอ้ย เฮ้ย
เป็นไปได้
ตกใจเลย
เหนียวอ่ะ
อีกแล้วครับ4 คนครั้งแรกนะครับ สุดยอดดิ
กลับบ้าน
เอ้ย
อย่างผู้ชนะ
โอ้โห ทีมเวิร์คครับทีมเวิร์คอันนี้ทีมเวิร์คจริงๆครับอันนี้ทีมเวิร์คทีมเวิร์คทีมเวิร์คมาก
ไอพี่รอดูชื่ออะ
เอานะครับก็ ที่หนึ่งกันมาเรื่อยๆนะครับอ่ะ โอ้ยผมฆ่ากัปตันแจ็คฆ่าไป8ตัวนะครับทะเลฆ่า5ผมฆ่า5นะครับแล้วก็ปอนฆ่าไป3ตัวนะครับ ก็ทีมเวิร์กนะครับอันนี้เราเล่นกันแบบทีมเวิร์กมากนะฮะ support กันดีคอยคุยกันเยอะๆ เอ้ยที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแล้ว มันต้องอย่างนี้สิมันต้องอย่างนี้สิอุ้ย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 
ที่หนึ่งปั๊บระเบิดตีเลย
แบ่งทีมไหม
แบ่งทีมครับแบ่งทีมเดี๋ยวเราแบ่งทีมกันนะครับโอ้โห สนุกมากอะสนุกมากอะ
ลุ้นลุ้นระทึก
ตัวโก่งเลยนะ
เอ้ยที่หนึ่งเหรอ
เออ
ที่หนึ่งครับ
กัปตันแจ็คทำไมเวลามึงเล่นกับกูไม่เป็นงี้มั่งวะ มึงพาบวกอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไม่เห็นเหมือนอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่ ไอ้พี่ตารอบสองก็เนี่ยโอ้โหย